ตอนนี้เราก็มาถึงลำปางแล้วนะครับ เพิ่งมาถึง
มาถึงลำปางแล้วฟังเพลงนี่
ฟังเพลงพื้นเมืองของลำปางอ่ะ
นี่ของเชียงใหม่
ครับ อันนี้คือพี่ที่ขับรถนะช่วยขับรถนะครับ ไปที่โรงปูนนะ ตอนนี้เราได้นั่งรถบรรทุกเลยนะครับรถ6 ล้อครับเป็นครั้งแรกนะ
เปิดแอร์หรือเปิดแอร์ได้ไหม
เนี่ยแล้วนี่ก็คือโรงปูนลำปางนะครับ สมประการ
ประมาณตึกกี่ชั้นนี่นะประมาณนี้
เมื่อกี้ ประมาณไหนเนี่ย
12 ชั้นถึงไหม15หรอ
น่าจะเกิน15 ชั้น
15 ชั้นเหรอ
โอ้โห15 ชั้น
ตกลงมาเหลือแต่อะไรเหลือแต่กระดูกเลยเนาะ
ไม่น่าเหลือแล้วครับ
เหลือแต่กระดูก
นี่ตรงนั้นก็เป็น อะไรสักอย่าง
แล้วปูน
เมื่อกี้เราเพิ่งชั่งน้ำหนักรถคันนี้มา อาคารจ่ายปูนซีเมนต์ อ๋อ
เอาไป เขาไปหาปูนผงไหนครับ
เรามาเจอทางดีแล้วครับ มีเพื่อนเราอยู่เยอะแยะเลยดูสิครับ ดงควาย
ครับผม
ทางดีแล้วครับ
ฮะ ก็ถึงแล้วพี่เอ๋ยง่ายกว่านี้ ว่าเขาไกลกับพี่อ
โอ้ พูดถึงทางดีก็เจอไอ้
อกจากอำเภอไหม
โอ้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 
อำเภอไม่วางมาทั้งพี่อาพี่
โอ้
มาสันปะตองเนี่ยครับ
เอ๊ะไปไหนต่อลงใช่ป่ะ เปล่าครับ
มันเยี่ยมไม่ไกลเลยอำเภอฮอดกันนะพี่ น่ะ
เรามา
ออกมาจากกันที่ผมเป้าหมายผมมานี่ เลยจากอำเภอไม่วางมา40 กว่าโลอ่ะ
เริ่มเห็นชาวเขาแล้วนะครับ
ไปเขาพี่รถเกียร์สองขึ้นหน่อยนี่มันจะแบบพดอ่ะ
ขี่จักรยาน
ปีนึงก็จะเอาเป็นกันนี่แดงมาแบบเนี้ยลูกจะได้ว่ะ
ขนาด จักรยานยังไม่เอาไม่อยู่เลยนะครับต้องจูงเอา
เอา ผมเชื่อแล้วตัวเนี้ย
เจอป้ายอีกแล้ว
ฮะ ไม่มาเฮียลุ่มกับเดี๋ยวผมก็เลยอู้กับน้องว่าผมขอช่วยการน้ำมันสัก 1,500 เตอร์เพราะน้ำมันเก็บถังเดี๋ยวนี้
รีบอยู่
เหลือนี่ขีดที่มันถึงเป้าหมายเดียวเนาะ มันขึ้นน้อยไก่ขึ้นน้อยไปเลย
โอ้โอ้โอ้ เฮ้ยเฮ้ย
ถ้าเป็นรถแดงขึ้นกันหนึ่งพอดอก
ทางนี้น่าสนใจ
รถ นะ ลงเกียร์สามมาพี่นึกว่ากัน เกียร์สามรถผมอยู่ที่ไหนวะ
ตอนนี้ก็ถึงเขตที่ถนนจะสิ้นสุดการทำแล้วครับ ตอนนี้ก็เข้ามาถึงหมู่บ้านแล้ว อันนี้ครับกำลังทำถนนอยู่ โอ้โห โอ้ยโอ้ยอุปสรรคก็สุดท้ายแล้ว โอ
ไหน้ตรงโรงเรียนอยู่ตรงนี้ครับ
แย่เลยโอ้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 รถบนถนนเราขึ้นมาได้ยังไงเนี่ยดูจากนี่เรียนเพาะชำนะครับ สังเกตว่าวัวที่นี่จะตัวผอมๆกันนะครับเฮ้ยเจอโรงเรียนแล้วนี่ใช่โรงเรียนนี้ป่ะ โอ้โห
ใช่ไหม
มาถึงแล้ว รู้สึกไงบ้างครับพี่แววครับ
ดีใจที่ถึง เมื่อยขา โอ้
เข้า
สุดยอดสุดยอด
ได้ไหมฮะ โอเคเรามาถึงแล้วครับโรงเรียนพัฒนาต้นน้ำที่5ขุนหว่างนะครับโอ้โห
อ๋อต้นน้ำที่ห้าขุนบาง เราจอดข้างนอก
แล้วดินก็ยังเป็นสีแดง
เดี๋ยวเราจอดข้างนอกก่อน
มาถึงแล้วดีใจจังเลย เย่ ไปคนไปแบบแบกปูนมาครับคนป่าครับ แค่วันแรกก็เลอะขนาดนี้แล้วนะครับ สุดตีนจริงๆ เราน่าจะถ่าย before กับ after ก่อน